สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
The Seed คู่หูก้องโลก 5 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
360 องศา Go Green ช่วงนี้มาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยเสาร์อาทิตย์ที่ 23-24 พฤศจิกายน 2567 อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ 24 ชั่วโมงหน้าครับความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนยังแผ่ปกคลุมไทยตอนบนและสปป.ลาวอยู่นะครับทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคอีสานนั้นจะมีอากาศเย็นๆในตอนเช้าแต่สำหรับภาคกลางภาคตะวันออกและก็กรุงเทพปริมณฑลนั้น ตอนนี้ครับมีเรื่องของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมครับจึงทำให้2โซนบริเวณนี้นะครับในภาคตะวันออกโดยเฉพาะภาคกลางตอนล่างนะครับก็จะมีเรื่องของฝนเล็กน้อยบางแห่งเกิดขึ้นได้ครับนี่จะเป็นลักษณะอากาศที่แปรปรวนที่ยังเกิดขึ้นได้จึงขอให้ผู้ชมในทุกภาคไทยตอนบนต้องดูแลสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงระหว่างวันเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนหรือบางที่มีฝนด้วยนะครับแต่สำหรับอีก 24 ชั่วโมงต่อไปครับคือในวันอาทิตย์ที่ 24 เป็นต้นไปนะครับจะเข้ารอบของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยตอนบนและสปป.ลาวนั้นมีกำลังที่อ่อนลงผลก็คือตั้งแต่วันอาทิตย์นี้เป็นต้นไปครับไทยตอนบนและลาวจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น 1-2 องศาแต่ยังคงมีอากาศเย็นและก็มีหมอกในตอนเช้านะครับส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ในระดับบนครับก็ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาได้มากขึ้นคุณผู้ชมบางท่านในไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนจึงจะมีฝนบางแห่งป่วนได้นะครับสำหรับภาคใต้ครับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอยู่มีกำลังปานกลางการมีฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้จึงมีได้ทั้งเสาร์อาทิตย์นะครับคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยตอนล่างก็มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรครับอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรทั้ง2ฝั่งครับขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมเสาร์อาทิตย์ที่ 23-24 พฤศจิกายน 2567 ดังนี้ครับ เรื่องแรกกรมอุตุนิยมวิทยายังมีคำเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้อยู่นะครับเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนจึงต้องระวังอีกวันครับขอให้ชาวชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระวังเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับส่วนชาวประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับการระวังอันตรายก็คืออาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับสำหรับคำแนะนำให้คุณผู้ชมชาวภาคใต้ระวังน้ำหลากดินถล่มก็คือให้ติดตามข้อมูลน้ำฝนถ้าเกิน 100 มิลลิเมตรใน 24 ชั่วโมงก็ต้องระวังอันตรายไว้เลยนะครับพื้นที่ลุ่มต่ำให้เก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงครับสังเกตสิ่งบอกเหตุต่างๆด้วยเช่นสีของน้ำที่ขุ่นข้นมีเศษซากไม้ลอยมาตามน้ำเป็นต้นนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินทางข้ามทางน้ำหรือลงไปหาปลาด้วยรวมถึงการเตรียมไฟฉายหรืออุปกรณ์ส่องสว่างและตื่นตัวให้พร้อมที่จะไปที่จุดที่ปลอดภัยหากเกิดน้ำหลากดินถล่มนะครับ มองข้ามช็อตไปต่อในสัปดาห์หน้าตั้งแต่พุธที่ 27 พฤศจิกายนเป็นต้นไปจะเข้ารอบใหม่ที่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกจากจีนจะแผ่ลงมานะครับน่าสนใจก็ตรงที่ไทยตอนบนซึ่งประกอบไปด้วยภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลนั้นจะมีอุณหภูมิที่ลดลง 2-5 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงมาคอยตามลุ้นกันนะครับส่วนสถานการณ์ของฝุ่นยังต้องระวังกันต่อไปในกทมและอีสานในสัปดาห์หน้านะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเพราะ นี่คือ300องศา Go Green สวัสดีครับ